สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รถกระป๋องนะครับ ที่ผมสั่งมานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแกะให้ดูนะครับ เป็นรถกระป๋อง อ่าผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวลองดูข้างในนะครับ แกะยากนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นรถกระป๋องนะโอ้ย หลุด นี่นะครับ ตรงฝามันก็จะเป็นรีโมทนะครับ อันนี้เป็น รถกระป๋องของแท้นะครับ นี่นะครับ โปรดระวังของเทียมและเลียนแบบรถแข่งตราเพชร ของแท้ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้างในนะครับ เดี๋ยว นี่ อันนี้ก็เป็นตัวข้างในนะครับ เป็นสีอ่า สีฟ้านะครับ ฝา มีกระโปรงคาร์บอนนะครับ ดำออกสีดำคาร์บอนนะครับ ดำดำดำด้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเสาอากาศทั่วๆไปนะครับ อันนี้ก็แค่อยากมารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ นี่เป็นรีโมทนะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับ จะมีคลิปต่อไปให้รับชมนะครับ เกี่ยวกับรถแข่งนี้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปแถมนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไม ตอนผมเปิดมาถึงไม่มีสติกเกอร์ข้างๆตรงนี้นะครับ ตรงมุม ก็ข้างๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ พอดีผมแกะไปแล้วนะครับ และเอามารีวิวใหม่นะครับ นี่ อันนี้ผมก็ลองแกะมาเช็คตอนของมาส่งแล้วนะครับ ก็เผื่อทุกคนจะสงสัยนะครับ ไป